ครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับวันนี้มาอยู่กับผมมิสเตอร์หนึ่งแดกไปเรื่อยแล้วนะครับ วันนี้ครับ ผมได้ลาบปลาดุกครับคุณผู้ชม นี่ครับ ลาบปลาดุกแซ่บๆมายั่วคุณผู้ชมครับวันนี้ครับ มามากินลาบปลาดุกนำกันครับผม กินกับข้าวเหนียวครับวันนี้ครับได้ข้าวเหนียวครับ แล้วก็มีใบ บักกอกครับใบบักกอกแล้วก็สะระแหน่ครับ สะระแหน่แล้วก็โหระพาแล้วก็ผักกาด กะหล่ำหัวกะหล่ำครับ กะหล่ำปีครับนี่ครับมีหนังไก่ทอดด้วยครับนี่ครับกรอบๆครับ มามากินข้าวน้ำกันครับพี่น้องลาบปลาดุกครับวันนี้โอ้นึกอยากครับไม่ได้กินหลายวันแล้วครับ มามามา ผมก็มีสบู่ ใบปอออร์แกนิกมาแนะนำนะครับนี่ครับผมเป็นตัวแทนจำหน่ายอยู่นะครับ นี่ครับใครสนใจสบู่ครับตอนนี้สต็อก พร้อมส่งครับ สั่งมาได้ครับเดี๋ยวผมทิ้ง ไอ ดี ไลน์ กับชื่อ Facebook ไว้ใต้คลิปครับแอดไลน์มาได้ครับ ต่อครับ ยินดีให้คำแนะนำครับนี่ครับ ปราบสิวครับไอเทมเด็ดครับปราบสิวครับสบู่ก้อนนี้ครับผมเป็นตัวแทนครับใครอยากมีรายได้เสริมเหมือนผมทักมาครับผม อ่ะ สิบก้อนแปดร้อยนะครับผมขั้นต่ำครับ ขายหนึ่งก้อนร้อยยี่สิบเก้าบาทครับปีครับ ขายไม่ได้ผมรับซื้อคืนครับ อ่ะกินน้ำกันพี่น้องแซ่บๆโอ้ลาบปลาดุก มาคำแรกแหกมัน ข้าวเหนียวครับ คุยคำใหญ่ๆกันนะ อืม นี่ อืม
Oh no!
แซ่บจวดเลยพี่น้องมามามาโอ้ย อืม อืม ครับ เต็มถาดครับนี่อืม ยอมบักกอก เนื้อลาบ ม้วนผักคำใหญ่ๆเลยครับ อืม อืม ใช้ในหอมๆเลยกินกับลาบ อืม คุยเอาพี่น้อง เต็มถาดเลยครับ อืม อืม โหระพาครับ ม้วนใส่เข้าไป อืม แซ่บพี่น้อง อืม ใบมะกอกหอมหอม ไผมักคลิปนี้ก็สับตะไคร้ได้เด้อครับพี่น้อง อืม ลาบปลาดุกครับ อืม ลาบปลาดุกแซ่บๆนัวๆเลย อืม อืม กินกับน้ำส้มครับชื่นใจครับ อร่อย ต่อ อืม โอ้ลาบปลาดุกกินกับใบมะกอกนี่เข้ากันเลยครับ ส้มๆจักหน่อย แซ่บพี่น้อง อืม กินไปหมดแล้วครับ เต็มถาดเลย คุยเลยครับ อืม อืม อร่อยมากครับ แซ่บๆพี่น้อง อื้อหือ กินไม่หมดแล้วครับ อิ่มแล้วครับผมหลายนะครับ พอทำนี่นะครับครับ อืม โอ้ วันนี้ก็ได้ลาบปลาดุกแซ่บๆมาฝากคุณผู้ชมนะครับผม แซ่บๆครับแต่มันหลายครับกินบ่เบิดดีๆครับเดี๋ยวเก็บไปกินคาบต่อไปนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี นะครับที่เข้ามารับชมคลิปผมนะครับ ก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ ช่องผมอีกครั้งหนึ่งนะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับ อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของผมนะครับ ว่าผมจะมารีวิวแดกอะไรอีก ก็ ขอฝากสบู่ไว้ด้วยนะครับผมนี่ครับใครสนใจนะครับแอดไลน์หรือว่า Facebook มาหาผมได้ครับผม ผมเป็นตัวแทนจำหน่ายอยู่นะครับผมรับสมัครตัวแทนนะครับ ใครอยากมีรายได้เสริมเหมือนผมแอดไลน์มานะครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็ขอให้คุณผู้ชมมีความสุขกับการกินขอให้คุณผู้ชมมีสุขภาพแข็งแรงแล้วพบกันใหม่กับสวัสดีครับ